การที่เราจะเข้ามาเทรด นะครับ นอกจากเป้าหมายชัด นะ เรื่องของความรู้ เรื่องของความอึด มันยังมีอย่างอื่นที่สำคัญไปกว่านั้นอีกนะครับ สิ่งแรกเลยพี่ไอให้ค่าความ ในเรื่องของทิศทาง น้องๆหลายๆคนตั้งเป้าหมายนะครับ น้องๆหลายๆคนมีความพยายาม นะ แต่ว่าทำยังไงก็ไม่ถึงไปไม่สามารถเดินไปถึงเป้าหมายได้สักทีหนึ่ง นะครับ หลายๆคนหลงลืมไปว่า เราไม่ได้กำหนดทิศทาง เดินไปถึงเป้าหมายพยายามบุกป่าฝ่าดงนะครับ ไปอย่างสเปะสปะ ไปอย่างไม่มีทิศไม่มีทาง นะ พยายามแล้วพยายามเล่านะครับ พยายามที่จะ ฝึกฝน พยายามที่จะเรียนรู้วันหนึ่งใช้เวลา 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงก็แล้วแต่ที่จะหมกมุ่นอยู่กับการวิเคราะห์กราฟ การดูคลิปวิดีโอ การดูอะไรล่ะ หาข้อมูลความรู้จากแหล่งความรู้ต่างๆเนี่ยนะครับ เราพยายามแล้ว หลายๆคนท้อนะครับ พยายามแล้วพยายามอีก แล้วทำไมมันไม่ไปไหนสักที พี่ไออยากจะอธิบายแบบนี้นะ การที่เราจะเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ มันอาจจะสำเร็จนะ แต่มันใช้เวลานานนะครับ ถ้าเกิดว่ามันผิดทิศผิดทางไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ไปไหนสักทีเนี่ย บางคนท้อก่อนจะไปถึงเป้าหมายอ่ะ เป้าหมายชัดเหลือเกินนะ อยากจะสำเร็จ อยากจะทำให้ได้นะครับ พยายามแล้วพยายามอีก แต่มันไปไม่ถึงสักทีอ่ะ นึกออกไหม มันไม่มีคนนำทาง มันเหนื่อย พี่ไอบอกเลยนะครับ มันเหนื่อย ไม่ได้บอกว่า เราจะต้องไปเสียเงินเรียนคอร์สแพงๆนะครับ เราจะได้สำเร็จไม่ใช่นะครับ พี่ไอกำลังจะบอกว่า ถ้าเกิดว่าเรามีกลุ่มมีก้อนมีคนที่มีเป้าหมายเดียวกับเรา นะครับ แล้วก็มีคนนำทางช่วยนะครับ เราจะไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้น เราไม่ต้องไปสูญเสียเยอะ เราไม่ต้องไปลองผิดลองถูกแล้วนะครับ เลิกลองผิดลองถูกได้แล้ว พี่ไอทำคอร์ส เทรดสดวิเคราะห์สดนะครับ มาหลายซีซั่นละ ซีซั่น1ซีซั่น2ซีซั่น3ซีซั่นอะไรล่ะ Special Return นะครับ น้องๆนักเรียนที่มาเรียนกับพี่ไอตรงนี้หลายร้อยท่าน นะครับ และมีจำนวนไม่น้อยที่มีความตั้งใจจริงๆ ลงเรียนตั้งแต่ซีซั่น1มาเลย นะครับ ลงเรียนตั้งแต่ซีซั่น1มาเลย ตอนนี้ทำกำไรวันละพันนี้เป็นเรื่องปกติแล้ว นะครับ มีหลายท่านเลยทำกำไรวันละพันเนี่ยเป็นเรื่องปกติของเขานะครับ เป็นอะไรที่น่าชื่นใจ พี่อัยมีรีวิวให้น้องๆเห็นอยู่ทุกวี่ทุกวัน นะครับ การเข้ามาเรียนในเรื่องของเทรดสดวิเคราะห์สดตรงนี้ ดียังไง มันเป็นเหมือนการเรียนในภาคปฏิบัติ เราได้เรียนรู้จากกราฟจริง ได้วิเคราะห์กราฟจากสถานการณ์จริงๆ กราฟแบบไหนเข้าออเดอร์ได้ กราฟแบบไหนเข้าออเดอร์ไม่ได้ เข้าออเดอร์แล้วแพ้ ตามเทคนิคเป๊ะ แพ้ แพ้เพราะอะไร มันมีสาเหตุ ทุกอย่างต้องมีเหตุและผลที่จะต้องอธิบาย ให้กับตัวเองฟังได้ มันแพ้เพราะอะไร 1 แพ้เพราะณเวลานี้ ตลาดมันไม่เอื้อ ตลาดมันกำลังมีความผันผวนอยู่ แต่เราก็ยังดันทุรังเข้าออเดอร์ สาเหตุอาจจะมาจาก การนั่งกราฟนาน พอนั่งกราฟนานเป็นไง มันเริ่มที่อยากจบงานไง นะครับ หลายๆคนนั่งดูกราฟนานๆนะครับ มันเริ่มที่จะเข้าข้างตัวเอง เริ่มที่อยากจะจบงานเร็วๆนะครับ ความละเอียดเริ่มน้อยลง เหตุผลเริ่มที่จะ หาเหตุผลมาสนับสนุนนะครับ ให้ตัวเองจบงานไวๆอ่ะพูดง่ายๆ แล้วสุดท้ายก็ แพ้นะครับ ก็ตกเป็นเหยื่อของตลาดไป หรือ แพ้ได้ พอแพ้แล้วไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ แพ้แล้วเริ่มที่จะมีการอะไร แก้คืน หลายๆคน จากที่รอนานๆได้ ตอนนี้กลายเป็นว่า จะต้องเอาคืนใน ทันทีทันควันนะครับ ไม้ต่อไม้เริ่มมา ไม้ต่อไม้เริ่มมานะครับ เริ่มที่จะมีการ overtrade จากไม้ละ5เหรียญกลายเป็น10เหรียญ เป็น20เหรียญ เป็น40เหรียญ overtrade ไปเรื่อยๆ เพื่อหวังที่ว่าขอสักไม้นึงนะให้มันเข้า ใช่ไหม แล้วเป็นไงสุดท้าย สุดท้ายล้าง อันนี้คือเหตุผลของคนที่ไม่มีเดินแบบไม่มีทิศไม่มีทางนะครับ เป้าชัดนะ อยากสำเร็จนะครับ ความพยายามสูง แต่มันไม่มีคนนำทาง ไม่มีเพื่อนฝูงที่จะคอย ประคับประคองกันไปนะครับ นอกลู่นอกทางตลอด สุดท้ายเดือดร้อนนะครับ เสียหายนะครับ ตรงนี้อยากจะฝากไว้ นะ ถามมาเยอะมากทั้งน้องเก่าน้องใหม่ทั้งคนที่ติดตามพี่อัยนะครับ ว่าซีซั่น4จะเปิดอีกเมื่อไหร่ เปิดอีกเมื่อไหร่ พี่อัยบอกวันนี้เลยนะครับ ว่าวันซีซั่น4ซีซั่น3กำลังจะจบแล้ว พี่อัยเปิดซีซั่น4ในวันที่17 ฟังดีๆนะ วันที่17นี้นะครับ น้องๆมีเวลา7วัน ที่จะตัดสินใจ วันนี้วันที่11แล้วนะ มีเวลา7วันครับ มีค่าใช้จ่ายยังไงบ้าง จะได้ไม่ต้องมาถามอีกนะครับ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าตอบคำถามกันอยู่เนี่ยนะครับ คลิปนี้น่าจะละเอียดที่สุดแล้วนะครับ คนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนเรียน มีค่าใช้จ่าย 2,000 บาท 2,000 บาทเราจะได้อะไรกลับคืนไปบ้าง 1. น้องๆจะได้เข้ามาเรียนรู้เรื่องของเทคนิคนี้นะครับในคอร์สวิดีโอ ล่วงหน้าก่อนเลย เพื่อที่จะ ทำความเข้าใจกับมัน ก่อน แล้วพอเรามาเทรดสดด้วยกันเนี่ย30 วัน 30 ชั่วโมงเนี่ย เราจะทันเพื่อนๆครับ เราจะรู้ว่าเรากำลังพูดถึงจุดไหนอยู่ เราก็จะเข้าออเดอร์แบบไหนเข้าออเดอร์เพราะอะไรมันมาจากตำรานะครับในคอร์สวิดีโอนั่นแหละ นึกภาพออกไหม เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ลงเรียนกับพี่อัยนะครับน้องๆรีบลงเลย เพื่อที่จะเป็นการปูทางให้กับตัวเอง นะครับเรารู้น้อยกว่าเขาเราต้องพยายามให้มากกว่าเขา ไม่งั้นมันก็ไม่ทันเขาอะนะครับอย่าปล่อยเวลาครับน้องๆอย่าปล่อยเวลานะไม่ใช่พอใกล้จะเปิดคอร์สละ นะครับเรามาลงเรียน เราก็ไม่มีเวลาที่จะไปศึกษาในคอร์สวิดีโอ ถูกต้องไหม ส่วนน้องเก่านะครับน้องเก่าคือนักเรียนเก่าที่ลงทะเบียนกับพี่ไอไว้แล้วนะครับ ไปทบทวนนะครับ ในบทเรียน นะครับลงทะเบียน 1,000 บาท 30 วัน 30 ชั่วโมงนะครับตกอยู่ชั่วโมงละ33 บาท หาไม่ได้พี่ไอบอกเลย หาไม่ได้นะครับใครจะมานั่งเทรดสดให้น้องดูทุกวันทุกวันทุกวันวันละชั่วโมงเนี่ย นะครับ กดออเดอร์พร้อมกันได้ ไม่กดก็ได้ <laughs> แล้วแต่ นะครับ จะเห็นว่าพี่ไอรีวิวให้เห็นเยอะแยะนะลูกศิษย์พี่ไอทำผลงาน กันได้ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับดีขึ้นดีขึ้นจน น่าชื่นใจเลยทีเดียวนะครับคนที่โดยเฉพาะคนที่เขามีความตั้งใจสูงนะครับ เรียนรู้กันมาซีซั่น1ซีซั่น2ซีซั่น3เข้าทุกซีซั่น นะครับ เขาไม่ได้เก่งกว่าเรา พี่ไอบอกเลยเขาไม่ได้เก่งกว่าเราแต่เขามีความตั้งใจเขามีความพยายามมากกว่าเรา หลายๆคนลงทะเบียน แต่เข้ามาเรียนบ้างไม่เรียนบ้าง อันนี้ก็เราก็ได้รับเท่าที่กับความพยายามของเราอะ ใช่ไหมเราพยายามน้อยเราก็ได้รับกลับคืนไปน้อย นะครับคนอื่นเขาเข้ามาดูทุกวันทุกวันทุกวัน ผลงานเขาดีขึ้นก็ไม่ต้องแปลกใจก็เขามีความพยายามมากกว่าเราใช่ไหม มันก็เหมือน การลงมือปฏิบัติอะ ทำซ้ำๆๆๆเราจะรู้ว่าทำแบบนี้แล้วมันไม่สำเร็จ เราจะรู้ว่าทำแบบนี้แล้วมันจะชนะ นะครับ มันการเทรดสดวิเคราะห์สดนี่มันดีตรงไหน มันจะมี inner ครับ inner ที่เรามีร่วมกับเพื่อนๆในกลุ่มนะครับ ร่วมกับกราฟจริง ถ้าเกิดเรามาดูเราไม่เข้ามาดูพยายามไม่เข้ามาดูแล้วก็มาดูย้อนหลัง มันไม่ต่างกับการไปนั่งดูใน YouTube อ่ะน้องๆนึกภาพออกไหม มันไม่ได้อยู่ในสถานการณ์จริงนะครับ เพราะฉะนั้น นะ วันที่ 17 เจอกันนะครับซีซั่น4 คนที่ยังไม่ได้ลงเรียนนะครับ รีบเลยเพื่อที่จะได้ไปศึกษาล่วงหน้าไปเลยนะครับ 7 วัน นะ ตลาดนี้ ทำเงินได้ ไม่มีขีดจำกัด เราไปเรียนในมหาลัยเราใช้เวลา 4 ปีนะ ในการเรียนรู้นะ เพื่อจะทำเงินจากมันนะ ออกมาทำเงินเดือนละ 15,000 นะครับ แต่น้องๆของพี่ไอเนี่ย บางคนใช้เวลาแค่ 3 เดือน นะครับ ทำเงินมากกว่าทางคนที่ทำเงินเดือนกินเงินเดือนมาหลาย มานานแล้วอีก นะครับ ก็ไปดูรีวิวเอาแล้วกันหน้าเฟซนะครับ อันนี้ฝากไว้เพราะว่าถามกันเข้ามาเยอะนะครับ วันที่ 17 เจอกันนะครับ ก็ ใครสนใจก็ ทักมาก็แล้วกันนะครับ ทักมาแล้วเจอกันนะครับในคลาสนะครับ วันที่ 17 พฤศจิกายนนี้นะครับน้องๆสวัสดีครับผม